อันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มีการ ปูยางมะตอย อยู่วัดป่ามงคลธรรมวาสเป็นครั้งที่3นะครับ ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ารอบศาลาเบิ่งเอาพี่น้องมีตะไคร่น้ำหลายๆครับ ต้องมีการเอาตะไคร่น้ำออกก่อน นะครับ กระจังสิมี การลงยางมะตอยครับ รอบนี้เป็นล็อตสุดท้ายครับ ล็อตสุดท้าย โดยอาศัยแห้งพี่น้องครับ ออกซอยกันนะครับ โดยบ่ใช้งบประมาณ ของทางราชการแต่อย่างใดครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่มีการกระจาย ถุงยางมะตอยมาหลายเลยครับ เต็มเลยครับ รอบนี้ประมาณ400ถึง500ถุงครับ เป็นล็อตที่3ล็อตสุดท้ายนะครับ โดยทีมงานคุณพ่อพยาบาลครับซอยแรงแข็งขัน คุณโชคนี่มากผู้เทือครับ พอเป็นโฟร์แมนขาดบ่ได้ครับ ครับ มาอีกมุมหนึ่งครับ ครูบาเพิ่นก็มา ซอยครับ ญาติโยมมากก็มาซอยกันครับ ผู้ละไม้ละมือครับ เสื้อแดงนี่คุณจีครับแผนกคนงานแข็งขันได้เพิ่นนี่ คุณอ่ะ ตึงตังตึงตังเลยครับ นั่น บาบ่เมื่อยช่วงนี้ พ่อดำหน้ากันแล้วเบิ่นละเด้ โอ้ทีมงานคึกคักครับ เฮ้ยโน่นแผนกคนน้ำก็มี แผนกเท่ครับ เสียบุญมาทับที่มนธรรมดาครับมื้อนี้ ใหญ่เลยใหญ่เลย โอ้คือแข็งแรงแท้ อันนี้ผู้บ่าวครับ รักษาหุ่นมาสั่น ออกกำลังกายครับ ซอยกันเด้อซอยกันครับ ให้กำลังใจครับ ไว้ ใหญ่หอยใหญ่หอย โอ้ยแข็งแรงใหญ่หอยนี่ก็ได้ ท่านสุรคนยอดแสงคำมาครบนะครับ ช่วงนี้ก็ มารอบศาลาครับ รอบศาลาหลังใหญ่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ เพื่อนทีมงานเจ้าน้องเจ้าน้อง โอ้เอาเต็มที่เจ้าน้องเด้อ โอ้ยสู่งานจนบ่ได้โกนหนวดเว้ย เพื่อนครบทีมเลยครับ ทีมงาน จากงวดที่2ครับงวดที่3ก็มาต่อคือเรา หาต่อกำลังเกลี่ยครับ อันลุงใส่คัตเตอร์บ่ตัดนี่ โอ้คัตเตอร์ตัดเนาะมันคมเนาะ โอ้ ข้างเดียวได้การเนาะ ซอยกันซอยกันครับ นี่แหละครับ ถุงสีแดงก็ออกเป็นประโยชน์ครับไว้พอต้นไม้ถุงสีดำใส่สีเผาแหละครับยางมะตอยติดหลาย เอาไง เป็นไงมือนี่เมื่อยบ่ไงเมื่อยบ่ บ่เมื่อยไปไหนบ่ โอ้เอา ซอยกันไงเด้อซอยกัน ได้แห้งใจจากผู้รักผู้ใหญ่เนี่ยซอยกันครับ อัน ลองมาลองมา อัน งวดนี้ เอาหนาไปไหนงวดนี้
บ่หนาปานใดครับยันบ่พอ
ซ้ำเก่าบ่
ครับซ้ำเก่าละ
ซ้ำงวดก่อนเนาะ
ครับผม
โอ้ยรอบสลาเลยครับบัดนี้ คือสิบอกให้เหมือนมองในเพิ่นมื่นดูครับเพิ่นมาดู มื่นดู ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดเทศถึงตอนนี้แหละครับ รอบศาลา ไปครับ เบิ่งตามแนวครับ โอ้เหรอครับ บ้านเฮาซอยกันดีครับ รอบที่3ถือว่ารอบสุดท้ายนะครับ ครับ
โอ้ม่วนไว้มื้อ
เอาตอนนี้ก็น้องซอยตัวนี้ช่วงสุดท้ายเนาะ
ครับช่วงสุดท้าย
ช่วงสุดท้ายแล้วครับ เริ่มเก็บถุงเก็บยังนะครับเครื่องมือยังก็มาซอยกันครับเพราะว่าคาดว่าจอบว่าเสียมครับ พวกคาดเล็กนี่สบายเลยครับ แต่ว่ามือเสือนี่แพ้ยางมะตอยเด้อมือเสือไอ้ข้ายินข่าวว่ามือเสือแพ้ยางมาเบิ่งกันน่ะเปลี่ยนอันใหม่แล้วบ่ อันเก่าบ่
อันใหม่คือเก่า
อันใหม่กับพังคือเก่าบ่
ครับอันใหม่
โอ้ย
ยางต่อยกโป้เลย
โอ้ย
มาสู่เลย เสียน้ำแล้ว
ครับ พี่น้องหลังท่านก็สิถามว่าที่มาปูยางมะตอยนี่มันมีกลิ่นบ่มีกลิ่นครับ กินขิวจนปวดหัวพุ่นละครับ แต่ก็อดทนขนาดได้ครับนี่ ผมแอดมินกำลัง ช่องมวยเวียนถ่ายทำอยู่นี่ก็ คิวอยู่ครับปวดหัวนำอยู่ อดทนอยู่เด้ นะคันพี่น้องเห็นว่าเพิ่นมีศรัทธาบุญกุศลหยังก็แล้วแต่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ พี่น้องบ้านสังแป้นในช่องคนบ่มีเวียกนี่นะครับเด้อ ตอนนี้โฟร์แมนโชว์เพิ่นกำลังยืนชมผลงานอยู่ครับ ยืนชมผลงานมาโอ้ เล่งมานี่ก็หลายเติบแล้ว เล่งมาก็หลายเติบแล้วจวนแล้วจวนแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วถึงมองสุดท้ายแล้วนี่ ช่วงนี้แผนกบดครับ แผนกบดกำลังเตรียมขึ้นมาครับ เตรียมการบดถนนขึ้นมา ให้มันเรียบครับ แผนกรถบดครับ ใส่ รถนอนแนะนะครับ ล้อกลมๆให้บดซอยครับ นี่แหละ มีการควบคุม สองท่านควบคุมครับ ให้มันเรียบ เอาตอนขาลงหม้อนี่ครับ ถนนมันค่อยลงมาก็ใส่ คนเลยครับ มียายขมี่ครับยายยี่ครับ ยายยี่นี่เสื้อแดงยายขมี่เสื้อ กุมท่าครับ ว่ามียายไหมควบคุมครับ ควบคุมเอาเลี้ยงเขายายไหมว่า จบเจือดิ เอา ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ เลยสุดยอดสุดยอด นี่แม่มันยังแม่น คักคัก ชมผลงานครับบริเวณ จวนจะเสร็จแล้วครับ อีกบ่ ถึงชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ช่องมุ้ยเวียก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับ กับผมเป็นสื่อกลางกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม